อยากให้ท่านพลอากาศเอกพันธ์ภักดีได้พูดถึงแผนในการอพยพคนไทยล่าสุดในตอนนี้ครับ เพื่ออธิบายให้คนที่ดูอยู่ได้ทราบว่าแผนของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ครับต้องกราบเรียนนะครับว่ากองทัพอากาศเองหลังจากได้ทราบว่ามีสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับ เราก็ได้ เรียกประชุมด่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวันอาทิตย์นะครับที่ผ่านมาเวลา เก้าโมงเช้านะครับ เราได้เปิด ชุดติดตามสถานการณ์นะครับ เพราะว่าชุดนี้จะประกอบไปด้วยส่วนส่วนทั้งเตรียมกำลังและใช้กำลังในการ ปฏิบัติภารกิจนี้นะครับ ซึ่ง ขั้นต้นนะครับ เราเตรียมอากาศยานเอาไว้ หกลำนะครับหนึ่งคือ Airbus สามสี่ศูนย์นะครับ แล้วก็ แล้วก็ห้าลำของ สี่ร้อยสามสิบ พร้อมกับเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่นี่จะต้องประกอบประกอบไปด้วยทั้งนักบินลูกเรือนะครับ เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ แล้วก็เจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเวชศาสตร์การบินเพื่อคัดกรองผู้ป่วย ครับผมในเบื้องต้นครับผมครับ ก็มีความพร้อมครับ เรามีการประชุมประชุมหลายครั้งทั้งในส่วนของกองทัพอากาศเอง แล้วก็ประชุมร่วมกับทางกระทรวงการต่างประเทศครับ
ครับ ท่านพลอากาศเอกพันธ์ภักดีครับ ผมขออนุญาตถามแบบนี้ครับ ถ้า ข้อมูลไหนที่เป็นข้อมูลที่ละเอียดอ่อน ท่านไม่จำเป็นต้องบอกไม่เป็นไรเลยนะครับ แต่ผมขออนุญาตถามแบบนี้ครับ ว่าภารกิจในครั้งนี้เนี่ยความท้าทายเมื่อเทียบกับภารกิจที่กองทัพอากาศเคยทำในเรื่องของภารกิจอพยพคนไทยจากสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันมีความท้าทายที่จุดไหนที่อาจจะเป็นข้อห่วงกังวลเป็นพิเศษไหมครับ
คืออย่างผมได้เรียนนะครับว่าการปฏิบัติภารกิจเนี่ยนะครับ ก็จะต้องปฏิบัติตามแผนซึ่งเป็นไปด้วยความรอบคอบนะครับ ให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด ทั้งประชาชนที่เราต้องการจะ นำกลับประเทศนะครับ แล้วก็ผู้ปฏิบัติภารกิจ ซึ่งภารกิจครั้งนี้นะครับ เป็นเรื่องของการการใช้กำลังค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ มีการใช้อาวุธหนัก แล้วก็มีแนวโน้มที่จะ ขยายตัวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยเนี่ยเราต้องคำนึงถึง ถึงว่าความสัมพันธ์ระหว่างกระทรวงการต่างประเทศของเรากับทางอิสราเอลนะครับ ในการที่จะนำคนไทยออกจากจุดอันตรายออกมาก่อน นะครับ
ครับ
มาถึงจุดที่นัดแนะกันไว้ว่าเราจะไปรับได้ที่ไหน นะครับ ซึ่งจะต้องจะต้องจะต้องปลอดภัยสูงสุดนะครับ อาจจะแตกต่างจากการอพยพ ไม่ว่าจะเรื่องอพยพคนกรณีที่แผ่นดินไหวนะครับ อันนี้เราเรามองว่าสนามบินไหนเราลงแล้ว แล้วก็รับคนกลับมาได้เลย ไม่ต้องกลัวเรื่องของการก่อการร้ายหรือว่าการใช้กำลังที่จะทำให้เกิดความเสียหาย ตามมาได้ครับ
ครับ เรื่องจำนวนคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลที่ตอนนี้เฉพาะแจ้งความจำนง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนยังไม่รวมถึงคนที่อาจจะแจ้งความจำนงตามมาแรงงานไทยที่มีเป็นหมื่นคนที่อิสราเอลเนี่ยทางกองทัพอากาศมีความกังวลไหมครับสำหรับคนที่อาจจะแจ้งความจำนงในการขออพยพจับกลับในจำนวนที่มากขนาดนี้ครับ
คือกองทัพอากาศนี้มีความกังวลนะครับแล้วก็มีความห่วงใย เพราะว่าทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยค่อนข้างจำกัดแล้วก็จำนวนคนที่จะขนได้ในแต่ละเที่ยวบินเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีอุปกรณ์ ชุดปฐมพยาบาลมีเปลสนาม มีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมทุกอย่างติดเครื่องไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนเนี่ยที่จะนำกลับมาอาจจะไม่ได้มาก ไม่ได้มากนักนะครับ
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของกองทัพอากาศเองก็ได้ประสานกับสายการบินพาณิชย์
อืม
ในเบื้องต้นนะครับอย่างการบินไทยก็พร้อมให้การสนับสนุน
ครับ
รวมถึงสายการบินอื่นๆด้วยนะครับต้องเป็นการเป็นการร่วมมือกันนะครับของของประเทศนะครับก็เพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนครับ
ครับมีความกังวลเรื่องของ การไฟเขียวของฝั่งอิสราเอลในการเปิดน่านฟ้าไหมครับว่าอาจจะต้องใช้เวลายาวนานและจะทำให้ภารกิจในการอพยพคนไทยล่าช้าออกไปครับ
คือข้อข้อกังวลนี้น่าจะจริงๆแล้วผมเองต้องยอมรับว่าการการติดต่อกับทางอิสราเอลจะเป็นจะเป็นความรับผิดชอบหรือบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศครับ ที่จะต้องต้อง
ครับ
หารือแนวทางการที่จะนำคนไทยออกมาหรือเปิดหรือทำให้เราเครื่องบินเราไปลงที่สนามบินที่ที่ปลอดภัยได้ครับซึ่งก็น่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นครับผม
ครับ ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศครับมันมีแผนอื่นๆเตรียมไว้ไหมครับเช่นการอพยพคนด้วยรถไปยังประเทศอื่นก่อน แล้วให้เดินทางด้วยเครื่องบินจากประเทศอื่นที่อยู่ใกล้เคียงอิสราเอลกลับมาประเทศไทยได้ได้มีการเริ่มพูดถึงแผนในลักษณะนี้บ้างไหมครับ
มีครับเราเตรียมไว้หลายแผนครับ อย่างน้อยที่สุดก็ประมาณหก หก หกวิธีการนะครับแล้วก็สนามบินก็เตรียมไว้ไม่น้อยกว่าหกสนามบิน
ครับ
แต่ว่าการการสำรวจสนามบินที่จะ
อืม
นำเครื่องบินไปลงได้นะครับต้องดูความพร้อมในการที่จะ service เครื่องบินให้การให้บริการเครื่องบินการเติมน้ำมันหรือว่าการใช้อุปกรณ์สนับสนุนในกรณีที่ที่อาจจะมีข้อขัดข้องเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้เราต้องคำนึงต้องดูดูองค์ประกอบของสนามบินนั้นๆด้วยครับแต่ว่าเราเตรียมการไว้ไว้เยอะมากครับ
ครับ อืม
แต่ขออนุญาตว่าเรายังไม่ได้ระบุว่าว่าจะไปลงที่ไหนยังไงเพราะขึ้นอยู่กับว่าทางอิสราเอลจะประสานกับทางกระทรวงการต่างประเทศจะขน
ครับ
คนของเราคนไทยเนี่ยนะครับมาจากเส้นทางไหนนะครับ
อืม ครับ สุดท้ายครับท่านครับไหนๆที่มีโอกาสได้พูดคุยแล้วในที่ประชุมในเรื่องของการประชุมศูนย์ประสานงานฉุกเฉินเนี่ยมีข้อกังวลในเรื่องอื่นๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการอพยพหรือว่าอาจจะเป็นกรณีอื่นๆที่ท่านคิดว่าสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่คนไทยควรจะต้องรับทราบไหมครับเผื่อที่จะได้มีโอกาสเป็นโอกาสนี้ในการแจ้งให้คนที่ได้รับทราบรับชมอยู่ได้ทราบเลยครับ
คือจริงๆแล้วนะครับกองทัพอากาศเองนะเรามีความพร้อมแล้วก็อยากที่จะปฏิบัติภารกิจให้เร็ว เพราะว่ายิ่งปล่อยไว้นานนะครับเราคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับก็อาจจะ
ครับ
เกิดความปลอดภัยน้อยลงหรืออาจจะไม่ปลอดภัยได้นะครับเพียงแต่ว่าการปฏิบัติจะมีขั้นตอนครับเราจะพร้อมยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่การขอบินผ่านน่านฟ้า ประเทศที่เราจะต้องบินไปประมาณ ห้าหก ประเทศนี้นะครับ จะต้องใช้ระยะเวลา เรามองว่าในอดีตถ้าเป็นสถานการณ์ปกติต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์
ครับ
นะครับที่จะได้ได้อนุญาตให้บินผ่านน่านฟ้าแต่ด้วยความกรุณาของกระทรวงการต่างประเทศกับความร่วมมือนะครับกระทรวงต่างประเทศก็พยายามที่จะปรับ ลดระยะเวลาให้เหลือน้อยที่สุดครับ
ครับ
ครับที่ที่จะให้อนุญาตให้เราบินผ่านน่านฟ้าไปรับคนไทยกลับมาได้ครับแต่ต้องกราบเรียนว่าว่าความห่วงใยนะครับแล้วก็
ครับ
ความกังวลนี่นะก็เป็นเรื่องของระยะเวลาไม่อยากจะให้เนิ่นนานไปครับก็นำเรียนว่าเราพร้อมปฏิบัติภารกิจครับ
ครับผมขออนุญาตขออนุญาตถามเสริมไปอีกนิดนึงนะครับถ้าท่านผู้บัญชาการทหารอากาศไม่สะดวกตอบไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอยากจะขอสอบถามไปถึงเรื่องของแนวทางในการช่วยเหลือคนไทยที่อาจจะถูกจับไปเนี่ยครับเท่าที่มีการพูดคุยล่าสุดในที่ประชุมเนี่ยพอที่จะบอกได้บ้างไหมครับว่าแนวทางในตอนนี้จะเป็นยังไงต่อครับ
คือต้องกราบเรียนว่าการปฏิบัตินะครับ เป็นเป็นเป็นในส่วนของทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับที่จะต้องประสานกับทางทาง
ครับ
ประเทศอิสราเอลนะครับ ก็คงเป็นกระบวนการทางการทูตครับเพราะว่าในส่วนกองทัพอากาศเองเรามีหน้าที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบคือ
ครับ ครับ
คือจาก point to point นะครับจาก
ครับ
ต้นทางที่อิสราเอลกลับมาที่ประเทศไทยโดยปลอดภัยครับ
อืม ครับเอาละครับขอบคุณมากเลยครับท่านพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลนะครับที่มาให้ข้อมูลล่าสุดกับเรานะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.